คุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิด
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ยเมตัวใหม่
วงจรปิดตัวแรกเนี่ยนะคะ คือทางด้านของผู้สื่อข่าวเนี่ยไปตรวจสอบว่าก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปจับผู้ก่อเหตุคือตาสมเนี่ยปรากฏว่าตาสมเนี่ยได้ไปบ้านเพื่อน เพื่อที่จะเหมือนไปขอดูซิว่าวงจรปิดบ้านเพื่อนเนี่ยเห็นตาสมเนี่ยขี่รถผ่านไหมกลัวตำรวจจะเข้ามาเอาหลักฐานเนี่ย
อืม โอ้โห
ตาสมแกไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนตอนประมาณเช้าเลยนะคะ หกโมงสี่สิบ
มันเหมือนกับว่ามันจะเช็คว่าไม่ให้ตำรวจจับมันให้ได้
อ่าใช่
เพราะถ้าเกิดเห็นภาพมันขี่รถผ่านเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะมาสาวถึงมัน
อืม
โอ้โหแสดงว่านี่ขนาดผัวเก่าเนี่ย มันวางแผนเหมือนมันคิดว่ามันจะรอดใช่ไหม
ค่ะเนี่ยก็ขับรถกระบะคันเมื่อกี้ที่เป็นคันที่ขับพาป้าเล็กเนี่ยไปอำพรางศพที่ก่อกกเนี่ยมาที่บ้านของเพื่อนก็คือตาลีเนี่ยนะคะแล้วตาลีก็เลยพาเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะมาดูกล้องวงจรปิดว่าเห็นตาสมผ่านตรงจุดนี้ไหมเพราะว่าบ้านของตาลีเนี่ยมันจะตรงไปยังสำนักสงฆ์ที่เกิดเหตุได้เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็เดินออกมา
ประมาณนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายทำอะไรก็ย่อมได้อย่างนั้นอ่ะจบที่น่าสงสารก็คือพี่สมศักดิ์
อืม อืม ค่ะ
คือผัวใหม่ซึ่งสุดท้ายต้องจัดงานศพด้วยใช่ไหมแล้วก็ครอบครัวของพี่สมศักดิ์อ่ะเป็นกำลังใจให้กับผัวใหม่ก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ทำงานต่อไปคุณผู้ชมฮะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ เออ เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
ประเด็นก็คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะกรณีที่มีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำก็คือทางด้านของคุณคิดและประเด็นคือครอบครัวเนี่ยกับลูกๆกำลังสงสัยว่าก่อนหน้านี้คุณคิดเคยมีโจรขึ้นบ้าน
อืม
แล้วคุณคิดเนี่ยแกเคยโดนตีนะฮะแต่แกรอดตายมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะคุณคิดเนี่ยแกเสียชีวิตปริศนาในห้องน้ำแต่มันแปลกก็คือเลือดเนี่ยมันไหลตั้งแต่ห้องน้ำเนี่ยยันไปหน้าประตูบ้านไม่ใช่หน้าเขาเรียกอะไรไม่ใช่หน้าบ้านข้างในนะฮะมันออกไปข้างนอกใช่ไหมเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยการตายครั้งเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นการฆาตกรรมหรือไม่เพราะตอนที่เราไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะคืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าทางด้านของคุณคิดเนี่ยเพราะตอนไปเจอร่างด้วยความเคารพคุณคิดเนี่ยเปลือยกายแต่เสียชีวิตในห้องน้ำมันก็คิดได้ว่าเอออาจจะเป็นไปได้ว่าเข้าห้องน้ำแล้วล้มแต่ลูกบอกไม่น่าใช่หรือเปล่าเพราะเลือดมันไหลมาถึงหน้าบ้าน
อืม อืม
คือถ้าคนเราล้มในห้องน้ำมันก็ควรจะไปเลยแต่ทำไมเลือดมันหยดหยดหยดมาถึงหน้าบ้าน
อืม
เพราะถ้าเลือดหยดมาถึงหน้าบ้านมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่เวลาล้มแล้วแก้ผ้าเดินมาหน้าบ้าน
ค่ะ
หรือจะแก้ผ้าจากหน้าบ้านแล้วเข้าห้องน้ำมันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วจากลักษณะรอยเลือดอเมเป็นยังไงนะอธิบายหน่อยสิ
อย่างที่พี่พุทธบอกอะค่ะว่าจุดรอยเลือดที่วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปเก็บคราบเลือดด้วยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่จุดที่เจอศพของทางด้านผู้ตายคือลุงคิดเนี่ยนะคะตาคิดเนี่ย
นี่ อืม เออ
ก็คือตั้งแต่บริเวณพื้นห้องน้ำพื้นห้องน้ำแล้วก็ไล่ออกมาเลยค่ะผนังในบ้าน
อ่ะ ได้ไหมเอ่ยขึ้นลักษณะร่องรอยเลือดที่วันนี้พอถอข้อมูลครับ นี่พอถอเขาลงใช่ไหมวันนี้เพราะตำรวจอันนี้ต้องชื่นชมนะตำรวจเขาก็พยายามคลี่คลายให้จบว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ไงล้มในห้องน้ำแต่เลือดกระเด็นไปถึงหน้าบ้าน
ใช่ไปตรวจสอบไปเก็บ ดีเอ็นเอ ค่ะ อืม
เออได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
เพจข้อมูลครับ เพราะว่าวันนี้เราทำข้อมูลให้ดูเนี่ยนะฮะมันมีตั้งแต่เนี่ยความแปลกคือเลือดมันไปติดหน้าประตูบ้าน
อืม อืม
ซึ่งมันแปลกตรงนี้แหละฮะที่ลูกเขากำลังสงสัยในคดีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่อง ทางทีมข่าวช่องแปดของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราไปเจอข้อมูลว่าก่อนที่ตาคิดเนี่ยแกจะตาย
อืม
พบว่าแกไปนั่งกินเหล้า
อืม
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้พอถอเนี่ยเอามาแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะวันนี้ที่พอถอไปเก็บประตูรั้วหน้าบ้าน
ใช่
แล้วไปเจอบ่อหน้าบ้านก็มีรอยเลือด
บ่อปลาใช่ค่ะ
จะบอกว่าล้มก่อนหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าไปด้วยความเคารพถอดเสื้อผ้าตายในห้องน้ำมันก็ดูแปลกๆอีกเหมือนกันนี่ฮะตรงบ่อน้ำหน้าบ้านก็เจอรอยเลือดฮะที่พอถอมาเก็บในพื้นบ้านก็หยดเป็นจ้ำๆ
อืม อืม ค่ะ
แต่ตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าดูในห้าห้องน้ำตามเพจขวามือมันเหมือนกับเป็นรอยเลือดแบบเป็นลิ่มแล้วเหมือนกับลื่นหรือไม่อย่างไร
อืม
เห็นไหมฮะเหมือนกับรอยถลาย
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ตำรวจเขาก็เลยแปลกใจเรื่องนี้ประกอบกับก่อนหน้านี้โจรเคยขึ้นบ้านและตีหัวลุงคิดแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกชายบอกว่าพ่อชอบชวนเพื่อนมากินเหล้าเป็นประจำล่าสุดเอาเอามุมวงกินเหล้ากันไหมเม
อืม ใช่ ค่ะ
เราไปเจอใครในแก๊งกินเหล้า
ก็คือทางด้านของคุณจักรพงศ์ค่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วก็นั่งกินเหล้าด้วยกันครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบหกเมษายนเนี่ยนะคะทางด้านของทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณจักรพงศ์บอกว่าเนี่ยก็นั่งกินเหล้ากับผู้ตายมานานเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องกับผู้ตายเลยก็ว่าได้เพราะว่าผมเนี่ยก็จะเป็นคนมาหาข้าวหาอาหารให้ผู้ตายกินตลอดแต่งี้จุดที่น่าสนใจแกบอกว่าผู้ตายแกเคยป่วยเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อปีที่แล้วด้วยนะตอนที่ผมมาดูแลแล้ววันสุดท้ายที่ผมเจอคือสิบหกเมษายนนั่งกินเหล้าแล้วทางด้านผู้ตายบอกเขาว่าหลังจากนี้ไม่ต้องมาหาแล้วนะเขาดูแลตัวเองได้ค่ะซึ่งตรงจุดนี้ก็แปลกนะแต่ว่าวันที่ผู้ตายดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ยปกติคนที่อยู่ในวงเหล้าจะมีประมาณ สี่ห้า คนคือทางด้านตัวคุณจักรพงศ์ในพจน์ในเขียวในต่ายและเพื่อนในเขียวซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยเล่าว่าทะเลาะกับเพื่อนของในเขียวและถูกเพื่อนในเขียวเอาเหล็กมาตีที่หัวจนได้รับบาดเจ็บ
อ้าว
นอกจากนั้นเนี่ย
แป๊บหนึ่งแล้วศพตอนเจอคือเจอที่หัวด้วยไหมแผล
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีแผลที่ศีรษะเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าทะเลาะกับเพื่อนของในเขียวใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้ปักปำนะเขากำลังสงสัยเพื่อนของในเขียวว่าเม
คือใช่ทางด้านของคุณจักรพงศ์สงสัยเพื่อนของในเขียวและในเขียวสองคนเพราะว่า สองถึงสาม วันก่อนที่จะเจอศพของลุงคิดเนี่ยทางด้านคุณจักรพงศ์บอกไม่เจอหน้าในเขียวกับเพื่อนเขาอีกเลยซึ่งปกติเนี่ยในเขียวจะเดินไปเดินมาในหมู่บ้านแต่
เอาเหรอ
สองสาม วันก่อนหน้านี้หายไปไหนไม่รู้ค่ะ
อืม
กินเหล้ากับทางคนตาย
ผมผมนี่นับถือกันเป็นแบบพี่น้องกันเลยดีกว่าผมนี่เป็นคนดูแลเอากับโคงกับข้าวอะไรให้เขาทุกวัน
อ่าอย่างพี่เองพี่ไปกินล่าสุดคือวันไหนพี่
ก็สิบหกไง
สิบหกวันนั้นกี่ประมาณกี่โมงครับตอนนั้น
ช่วง สายประมาณสิบเอ็ดโมงขึ้นไปแล้วอะ
นั่งด้วยกันนานไหมครับ
พักเดียว พอลูกเขาเขากลับไปผมก็แป๊บนึงผมก็ มาทำงานต่อที่โรงเรียน
ตอนนั้นแกยังปกติไหมแบบ
ปกติไม่มีอะไร มีแต่แกแกแกเริ่มเมาหน่อยแต่แกก็บอกว่าอะไรแบบว่าพอพอเมาแบบผมจะเป็นคนพูดเสียงดังไงแกก็รำคาญ แล้วแกก็จะบอกว่าเฮ้ยหนึ่งถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นอ่ะเออไม่ต้องมาบ้านกูก็ได้นะ กับข้าวอ่ะ ก็คือกูหากินได้ แล้วเอาอย่างนี้ถ้ากูมีอะไรเดี๋ยวกูจะปั่นจักรยานไปหามึงที่บ้าน
อ๋อคือพี่แบบมาช่วยเหลือ
ล่าสุดมันมีวงจรปิดในข่าวนี้
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนจะเจอศพอย่างที่บอกการมาเจอศพลุงคิดเนี่ยเพราะมันมีกลิ่นเหม็น
ใช่
ลอยออกมาเป็นยังไงนะครับเมย์
ค่ะ เพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ติดกันกับบ้านลุงคิดนะคะคือเขาเดินไปตากผ้าที่ข้างๆบ้าน
อืม
แล้วเขาก็เลยได้กลิ่นว่าเอ๊ะมีกลิ่นเหมือนกับศพเลยคนนี้ก็คือคุณป๊อกค่ะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านของลุงคิดแล้วก็บ้านอยู่ติดกับห้องน้ำของลุงคิดซึ่งเป็นจุดที่พบศพ
นี่เหมือนเหม็นจริงอะเห็นไหมเห็นมือเออเออนี่ฮะ
เนี่ยแกก็เริ่มเหมือนเหมือนได้กลิ่นแกก็เลยเดินไปหาสักพักแกก็เดินเข้าไปที่บริเวณด้านข้างบ้านค่ะ
แล้วยังไงต่อ เออ
พอเดินเข้าไปด้านข้างบ้านแกรู้สึกแล้วว่าแกได้กลิ่นเหม็นมาจากห้องน้ำแล้วก็มีแมลงวันเป็นร้อยตัวเลยมาตอมที่ห้องน้ำตอนแรกแกก็เอ๊ะหรือว่าจะเป็นรังผึ้งใช่อ้อมไปข้างหลังเพราะว่ากำแพงอยู่ตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นฝั่งที่ติดกับห้องน้ำ
อืม นี่อ้อมไปข้างหลังใช่ป่ะ โอ้โหมันหากิน เออเออเออ
ที่เจอศพของลุงคิดนะคะแกก็เลยบอกกลิ่นเหม็นมันแปลกๆละแกก็เลยไลน์เข้าไปในกลุ่มชุมชนทำให้หลังจากนั้นค่ะกล้องอีกตัวหนึ่งก็จะเห็นทางด้านกู้ภัยเนี่ยขับมาถึงบ้านของลุงคิดเพื่อเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แรง คือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าสงสัยจริงๆทั้งคนในวงเล่าในเขียวกับเพื่อนที่หายตัวไป
อืม อืม
และเพื่อนในเขียวซึ่งเคยตีหัวลุงคิดอีกถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ประเด็นก็คือญาติญาติก็สงสัยเหมือนกันว่าเรื่องนี้นี่ฮะนอกจากวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูวงจรปิดไปก่อนผมขึ้นข้อมูลผลชันสูตรออกมาแล้วเบื้องต้น
ค่ะ
ปรากฏว่าถูกแรงกระแทกที่ศีรษะ
อืม
ซึ่งล้มเองก็ได้
ค่ะ
หรือโดนตีก็ได้
ใช่
แต่ถ้าล้มเองทำไมเลือดตั้งแต่ประตูยันถึงส้วมมันแปลกตรงนี้แหละฮะ
อืม
ลองฟังเสียงคุณป๊อกใช่ไหม
ใช่
คุณป๊อกเป็นคนที่เดินเดินแล้วได้กลิ่นแล้วก็ตามมาจนกระทั่งเจอศพลุงคิดฮะมีเสียงสัมภาษณ์คุณป๊อกฮะ
ตอนนี้เขายังไม่ได้กินเห็นไหมล่ะแล้วเขาเดินไปข้างบ้านนี่แหละเขาได้กินตอนนี้แหละ
เหรอ แล้วพี่คิดคิดว่า ใช่ไหมตอนนั้นหรือว่าคิดว่า
ทำข่าวมาทำข่าวเว้ย
คือวันนั้นพี่มาตากมาตากเสื้อ
แต่ไอ้
เตรียมจะไปขับรถเพื่อว่าพอดีพวกขอแรงให้ไปขับรถให้ผมก็เลยวิ่งไปดูเหตุให้ก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปเรียกข้างบ้านก่อนว่าพี่ได้กินอะไรไหมครับ ทีนี้พี่เขาก็เดินออกมาเขาบอกว่า หึ กินได้กินแล้วแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยมาเรียกตรงประตูหน้าบ้าน เรียกพี่คิดพี่คิดเรียกถึงสามรอบรอบที่สามมีกลิ่นตีเข้ามาในจมูก แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยเอาละใช่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นสัญชาตญาณเพราะเราเป็นผู้ไทย เราเป็นผู้ไทยด้วยแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยตะโกนเรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่
นี่คือที่คุณป๊อกไปตามกู้ภัยมาอ่ะจบตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นบอกสั้นๆละกันไปที่บรรยากาศงานศพของลุงคิดหน่อยเพราะว่าลูกเองก็สงสัยการตายครั้งนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับแล้ววันนี้ทางบรรดาลูกๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศงานศพลุงคิดครับพอเขาบอกว่าพอไปเจอเรื่องผลชันสูตรที่ออกมาใช่ไหมเพราะวันนี้เผาลุงคิดแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เลยมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่มากินเหล้ากับพ่อส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือถ้าสมมุติบอกว่าทะเลาะกันเนี่ยเห็นบอกว่าทรัพย์สินในบ้านมันมีอะไรหายไปป่ะเม
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ ส่วนทรัพย์สินในบ้านเนี่ยนะคะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าของของพ่อที่อยู่ในบ้านถูกขโมยไปหมดแล้วซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของเพื่อนในวงเหล้าเวลามากินเหล้ากับพ่อเขาทยอยเอาของพ่อไปลูกเขยบอกแบบนี้นะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะวันที่เกิดเหตุทางคุณพ่อเนี่ยอาจจะกินเหล้ากับเพื่อนแล้วทะเลาะกันจนเกิดการทำร้ายกันหรือเปล่า
เอ้า เอ้า ในขอดูภาพตอนพอถอเข้าไปตรวจในบ้านหน่อยดิขึ้นภาพมาหน่อยสิฮะ
อืม
ให้มันสัมพันธ์กับที่เขากำลังเล่าหน่อยนะฮะเพราะว่าลูกเขยเนี่ยกำลังพูดถึงว่าของในบ้านไม่มีอะไรแล้ว
อืม อืม
เอ้าแล้วเป็นไปได้ยังไงฮะ แสดงว่าคนกินเหล้าอันนี้เดี๋ยวไปปักปั๊มเพื่อนเขาอีกเออไม่มีจริงฮะ เกลี้ยงเลยฮะบ้านลุงคิด
อืม
อ๋อมันก็เลยทำให้เขาคิดได้ว่า หรือไปทะเลาะกับใครและสมัยก่อนลุงคิดอยู่กินเหล้า
อืม ก็มีประวัติ
ช่วยกันหยิบออกทีละชิ้นสองชิ้นนี่บ้านไม่เหลืออะไรฮะนี่ถ้างัดประตูห้องน้ำได้มันก็คงเอาไปขายอีกอะ
อืม ค่ะ
นี่ฮะเออไม่เหลือทรัพย์สินมีค่าจริงฮะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวรอดูว่าจะสรุปยังไงจบเรื่องนี้ฮะ